อีซูซุสยามซิตี้ ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม สู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการมอบชุด พี พี อี จำนวน หกร้อย ชุด และน้ำดื่มจำนวน หกพัน ขวด ให้กับสถานพยาบาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลสนามวัดโบสถ์ดอนพรหม โรงพยาบาลสนามจังหวัดนนทบุรี โรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรี และโรงพยาบาลบางกรวย
สวัสดีครับ วันนี้อีซูซุสยามซิตี้นะครับ ก็มามอบชุด พี พี อี ให้กับโรงพยาบาลบางกรวยนะครับ ก็ขอทางอีซูซุสยามซิตี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ
ผมเอ่อในนามของโรงพยาบาลบางกรวยนะครับก็ขอขอบคุณโรงพยาบาลเอ่อทางบริษัทอีซูซุสยามซิตี้นะครับที่ได้มอบเอ่ออุปกรณ์อุปกรณ์ชุด พี พี อี ในทางการแพทย์นะครับเพื่อเป็นกำลังให้แพทย์และพยาบาล เอ่อต่อสู้กับโรคโควิดต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พวกเราขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำงานหนัก และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน